เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ghost Recon Wildlands นั่นเองนะครับผม อ่า ต้องบอกกันว่าห่างหายจากเกมนี้ไปโคตรนานนะครับผม ก็มีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ คือต้องบอกกันว่าเกมนี้เนี่ยเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้เลยนะ ก็เลยแบบว่าเออเข้ามาเล่นแม่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่โหมดแคมเปญกันเลยดีกว่านะครับ มา โอเค โอ้โห ไม่ได้เล่นนานแล้วคิดถึงว่ะ ดีคิดถึงในโหมดสร้างตัวละครจริงๆเลยนะฮะ แหมเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราเล่นเป็นอ่า ตัวผู้หญิงแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเลยมันสร้างยังไงวะ อ๋อนี่ไง นี่ฮะ เล่นเป็นตัวผู้หญิงนะครับ Character your โอเค อันนี้น่าจะเป็นการแต่งวิเฟกครับผม มีการเลือกผิวด้วย โอ้โห ไม่ได้เล่นนานมาก เอาหน้าไหนดีวะ แม่งมีเยอะมากเลยอะ วินี่ก็ โอ้โห ผิวขาวเลยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หรือจะเอาหน้าเดิมดีวะ หน้าเดิมก็สวยดีนะ หน้าเดิมของเราอันไหนอะอันนี้แล้วกันนะครับ หน้าเดิมของเราไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ โอเค อันนี้คือหน้าเดิมของเรานะครับ แล้วก็นี้น่าจะเป็นอายตาหรือเปล่า ตาต้องเป็นสีฟ้านี่ คนอเมริกันต้องตาสีฟ้านะครับ อันนี้ล็อกอยู่ว่ะ อันนี้ทรงผมเหรอ เฮ้ย มีทรงผมด้วย เดี๋ยว ทรงผมผู้หญิงทำไมมีน้อยจังอะ โอ้โห ทรงผมน้อยมาก ไม่เป็นไรฮะ อันนี้สีผม ขอเป็นสี อ่า สีบอลทองแล้วกัน แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อ มีรอย แจ๋ว อุ้ยนี่จะดูซอมบี้เกินไป เอาแบบไหนดี เราเพิ่งตกจากเฮลิคอปเตอร์นะครับ เราต้องแบบ นี่มีรอยขีดข่วนตรงหน้าหน่อย จะได้ดุดุนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเอานี้ดิ โอเค ต่อไปเป็นอันนี้ครับ เอาโอเคหมดแล้ว ต่อไปชุดอุปกรณ์ body เอาเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกัน บอกได้เลยว่าแต่งหน้านานแน่ เฮ้ย หน่วย Ghost นี่ไอผีของเรา นี่ฮะ เกม Ghost Recon หน้าต้องเป็นหัวกะโหลก <laughs> นี่หน้าโจ๊กเกอร์ว่ะ โอ้มีพรางหน้าอย่างนี้ด้วยฮะ แต่เราไม่ดีกว่า มีรอยสักว่ะ เอ้ย เป็นหน่วย Ghost ต้องมีรอยสักดิ เอาเป็นรอยสักเล็กๆแล้วกัน นะครับ นี่รอยสักเล็กๆพอ แขนซ้าย ว้าว โคตรเท่ รอยสักไหนดีวะเพื่อนๆ โคตรเยอะเลย รอยสักเยอะมาก อ่า แบบนี้ก็สวยนะ ครึ่งแขนดิ ผมเอาเป็นนี่แล้วกันหัวกะโหลกนะครับ นี่ดูดูดันขึ้นมาทีเดียว เฮ้ย มีเลือกเสื้อผ้า ว้าว แต่งสไตล์ผมเลยดิรอบนี้ มีเสื้อ Ubisoft ด้วย มีเสื้อนี้ปะวะ เสื้อ Tactical มีไหม เวส อ๋อ นี่เสื้อเกราะครับผม เสื้อเกราะเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงว่าจะเอาเสื้อเกราะไหนดี นี่เสื้อเกราะนี้ก็สวยนะ มันหมุนตัวละครไม่ได้เลย อ๋อ คลิกขวาหมุนโอเค มีเลือกลายด้วยครับ เราต้องเอาเป็นลาย multicam นะฮะ แต่ไม่รู้มีหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเลือกก่อน นี่ไงลาย multicam มี multicam สีทรายกับ multicam สีนี้ครับ โหลายเยอะมากเลย นี่ฮะ ได้ละ เวสสวยอยู่นะ แล้วก็มี pants กางเกงครับ อุ้ยมีกางเกง Gen สามด้วย อ้าว กางเกง Tactical Gen สามครับ เป็นหน่วย Ghost นะฮะ เราต้องใส่แบบว่า มีเสียงไก่ขออภัยด้วยนะทุกคน <laughs> อ่า เมื่อกี้กางเกง Tactical โอเค อันนี้มีลาย multicam ไหม ลาย multicam มีนะนี่ไง โอเค เราเลือกแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห โคตรเท่ รองเท้า รองเท้ามีน้อยมากตอนเนี้ย อ่ะ รองเท้าเดิมที่เขาให้มาแล้วกัน รองเท้าน่าจะเป็นสี สีนี้แล้วกัน สีดำ อันนี้อะไร อ๋อ มีผ้าคลุม มีหมวกให้ไหม มีผ้าคลุมด้วยครับ เราไม่ได้ sniper สิ อ่า หมดแล้วเหรอ กระเป๋า backpack นี้เปลี่ยนไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวดูเสื้อก่อนนะครับ มีเสื้อ tactical ให้ไหม เราต้องแต่งแบบเต็มยศนะฮะ เป็นหน่วย Ghost ทั้งที อ่ะ เสื้อยีนแล้วกัน เสื้อยืดนะครับ สีดำเป็นของ Ghost นี่เลย แล้วก็เวท Accessory อ๋อ นี่ครับ โอ้ย Accessory เลือกได้ แจ๋ว มีแว่นด้วยครับ แว่นออกเล่ก็มี อันนี้ไม่มีลายว่ะ เอาแว่นนี้แล้วกันครับ แว่นสีดำ เอาแว่นตาสีดำแล้วกัน นี่เท่ดี มีใส่อีโม่งด้วยฮะ เฮ้ย โคตรเท่เลยว่ะ ชอบชอบชอบ ผมชอบเกมนี้ก็เพราะว่ามันแต่งตัวได้แหละ เอ้ย นี่ได้อยู่นะ นี่ฮะ ผ้าปิดหน้า อ่า จริงๆแม่งโคตรเยอะเลย เฮ้ย มีหมวกแล้ว นี่ไงฮะ หมวกฟาส หน่วยโกสเราต้องใส่หมวกที่มันเท่ๆหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้มันมีหมวกฟาสเยอะป่ะ โห มีเยอะนะ มีแบบ Night Vision ด้วยฮะ แต่มันยังไม่ปลดล็อกว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ นี่แปดนาทีไปแล้วนะในการแต่งตัว <laughs> เฮ้ย นี่ไง โอ้โห มันยังไม่ปลดล็อกว่ะ นี่ฮะ มี Night Vision ด้วย สี่ตาครับ แต่มันยังไม่ปลดล็อก ฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาหมวกธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ อ่า นี่ไง มีหมวกนี้ด้วย คล้ายๆเป็นหมวก อันนี้นะครับ หมวกฟาส เจนใหม่นะ เอาเป็นสีอะไรดีวะ สี multicam เหรอ สี multicam ก็สวยนะ โอเค แค่นี้มันก็แต่งเท่แล้ว อ๋อ นี่ มีแต่งแยก โอเค นึกว่าจะไม่มีแต่งแยกซะแล้ว มีหูฟังให้ด้วยครับ เฮ้ย แม่งเท่ว่ะ ชอบชอบ มีของเท่ครับ ของเท่ เอาเป็นสีอะไรดีวะ สี เอ่อ สีน้ำตาลแล้วกันนะครับ สวยดี ถุงมือ โอเค ถุงมือเดี๋ยวก่อนนะ เอาแบบเปิดนิ้วด้วยฮะ สวยดี เปิดนิ้วด้วย นี่ เท่ดีนะ เวลาจับปืนจับอะไร มันจะได้แบบคล่องตัวนะครับ สีทรายแล้วกัน นี่ครับ อุ้ย backpack เปลี่ยนได้ โอเค แบบไหนดีวะ นี่แบบนี้ก็สวยนะ แต่กระเป๋ามันเล็กไปว่ะ นี่แบบนี้ก็สวย โห กระเป๋ามีให้เลือกแบบ โอ้โห หลายแบบเลยอะ เออเอากระเป๋าแบบไหนดีวะ แบบนี้แล้วกันนะ เอาเป็นลาย multicam แล้วกัน multicam อยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่ เป็นลาย multicam นะ จะได้สวยๆ อ่า เดี๋ยวนะ backpack มันมีแบบ อ๋อ มีแบบวิทยุด้วย แต่ไม่ดีกว่า เราแบบนี้ดีกว่าครับ อันนี้คืออะไร มี pad ด้วย โอ้โห มี pad ด้วยนะฮะ เอา pad ธงชาติสหรัฐแล้วกันนี่ สวยงาม อ่ะ เป็นลาย multicam แล้วกัน เยสโคตรเท่อ้อเฮ้ย โคตรเท่อะไม่มี night vision ให้แต่งเหรอวะ น่าจะมี night vision เด มีหูฟังฮะ แต่ไม่มี Night Vision ให้แต่ง ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็เท่แล้ว Special Optic อ๋อ นี่คือชุดแบบเต็มตัวนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร Custom โอ้โห มีชุดแบบ เฮ้ย Splinter Cell ก็มา โอ้โห The Division ก็มีฮะ โอ้โห Iconic โอ้โหเย็ดแค่ สุดจัด นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค แต่งหมดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวละครของผมนะ โอเค Save your character เลยแล้วกัน ต่อไป เอ้า ผมกดอะไรวะ อ้าว รีบกด ยังไม่ทันได้ดูเลย Ubisoft Present อื้อหือ กดเข้าเกมเฉยเลย ยังไม่ทันได้เลือกปืนเลือกอะไรเลย อ๋อ นี่ก็คือ Ubisoft Production นะครับ นี่ครับ เปิดเรื่องมาเราก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาเลยนะ ภาพสวยมาก นี่คือกราฟิกคือปรับตามส เปคเครื่องเลยนะ
The agent they murdered. You knew him?
He was a friend of mine.
โอ้โห ตัวละครเราโคตร โคตรเท่อะ
Sorry for your loss.
I could say it comes with a job, but it doesn't get any easier.
นี่มากับลูกทีมครับ
No, it doesn't. Guess you've been down here a while.
I've been living as Karen Bowman, international aid worker, for just about five years. Means living rough, but as a cover, it gets me out and about.
At least it comes with a chopper.
How'd you get in country?
I flew in business class from Manaus. Hey, I'm refreshed and ready for work, right?
อันนี้จะ เป็นลูกทีมของเรานะครับ
I just hitched rides from Barranco, Peru.
แหมหัวหน้า ทีมเป็นผู้หญิง
How about you?
I got on board a bus in Jujuy, Argentina, and drank all the way to Villazon.
สุดจัดปะ ล่ะ
Nobody wants to deal with a drunk on the bus. That explains why you smell like ass.
I've heard rumors about you guys. I was a rookie field officer in Moscow when the coup went down. There was talk you were involved.
Must have been someone else. We were never there.
It's not every day you get to meet an urban legend in the flesh.
You should tell that to my kid. Maybe he'd listen when I tell him to take the trash out.
Is it hard being someone who doesn't officially exist?
You tell me, Karen Bowman, international aid worker.
จริงๆมันข้ามเนื้อเรื่อง ได้นะแต่ผมปล่อยมันไป
I'm sure you've seen the horrible, fucked up shit humans are capable of when there are zero repercussions.
ก่อนแล้วกัน
But let me tell you right now, no matter how you compartmentalize, how you desensitize, you can't prepare for El Sueño. He's got a religious streak that rates pretty close to delusional. He's taken vows of poverty, chastity.
ข้ามได้ไหม
If he's not in it for the chocha or the money, he's in it for the power.
กดข้ามไปเลยแล้วกัน รู้สึกว่ามันค่อนข้างนานนะ cutscene น่ะ กดข้ามเลยครับ เราไม่เน้นเนื้อเรื่องนะ <laughs> เน้นความมันกับ gameplay เท่านั้นนะครับ บอกก่อนนะเกมนี้เนื้อเรื่องไม่เอานะฮะ เอา gameplay อย่างเดียว โอ้โห ภาพอย่างสวย อู้โคตรลื่นอะหวัดดีสหาย นี่ครับพี่มืดของเรา มีกล่อง กระสุน
Time to earn your pay, people. Put on your game faces.
I tell you, I'm not too comfortable working with Pac Katari and these rebels. Their kind of ideology always ends up with more bodies in the ground.
โอ้โห ภาพสวยมาก
What's your feeling on this op, Nomad?
กด M
End of the day, this
ดู mission นะครับ สีเหลืองนี่คือ mission หลักนะครับ เป็นเนื้อเรื่องหลักนั่นเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องรองปะอ่าโอเค นี้ map มันเปิดแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเนื้อเรื่องหลักกันแล้วกัน
This is a revenge mission.
คลิปนี้ ขอเดินชมฉากก่อนแล้วกันนะ
We need to focus and get this done quick before we get stuck between local politics and a firestorm of cartel bullets.
โอ้ loadout ครับ
First objective.
กด I เพื่อ loadout ได้ อ๋อ ปืนตอนนี้เราใช้ปืน Assault Rifle นะครับ พี สี่หนึ่งหก นะครับ หรือ เอช เค สี่หนึ่งหก นั่นเอง ปืนเราสามารถเลือกได้นะนี่ แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกเลยว่ะ แต่ละก็บอก เดี๋ยวเราจะใช้เป็นมี เอ อาร์ สิบห้า ไหม อ๋อ โอเค เราใช้ เอช เค สี่หนึ่งหก ก่อนแล้วกันนะ มันสามารถ custom ได้ไหม custom ได้นะครับ ว้าว เก็บเสียงซะด้วยโคตรเท่ อ๋อ แยกชิ้นส่วนนี้เลย stock เราใช้พันท้ายนี้มีพันท้ายเดียวนะครับ scope ขอเป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ grip fire นะครับ magazine เป็นแบบ พี Max แบบสั้นนะครับ ของแต่งยังไม่ปลดล็อกเลยนะครับ แสดงว่าเลเวลเรายังไม่ถึงไหนเลย ของแต่งมีแบบกระจิกกระจ้อยมากตอนนี้ Silencer เก็บเสียงอยู่ อ๋อ สีเปลี่ยนได้นะครับ เฮ้ย สวยงามเลย สีแม่งปลดล็อกเยอะมาก เดี๋ยวเราจะใช้เป็นปืนสีดำทรายได้ปะมีไหมสีดำทราย เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มีลายพรางด้วยฮะ เฮ้ย โคตรเท่อะ อ่าสีนี้แล้วกัน สวยอยู่ แล้วก็นี่อ๋อ แรนดอม โอเค น่าจะหมดแล้ว กระบอกที่สอง เป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เราเปลี่ยนปืนได้กี่กระบอกวะ อันนี้อะไรอะ สกา อ๋อ สกาโกด เฮ้ย แต่งเท่อยู่นะ อ๋อ นี่คือปืนที่เขาให้มาเลยนะครับ ซื้อเกมมาก็คือนี่เลย แจ๋ว ปืนพกอะ เป็น พี สี่ ห้า ที นะครับ หนึ่งกระบอก แล้วก็มีโดรน มีอะไรพวกนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้ ส่วนตัวละครโหลดเอาได้ไหม ตัวละครมันเปลี่ยนชุดได้ปะ
Track down that Salta lieutenant so we can find Amaru.
เปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้ปะ ไม่เป็นไร
Hooah.
อุ้ย เดี๋ยวลองเทสปืนก่อนดิ อ๋อ ดึงคันลังว่ะ กดอะไรเปลี่ยนปืนอ่ะ อ๋อ กดเลขสอง โอเค อ๋อ กดเมาส์กลางก็ได้ หูย ที่โคตรลั่น อ๋อ เฮ้ย เท่จัดเลย เป้าหมายเราอยู่นู่นนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราไปลุยภารกิจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ใครที่อยากให้ผมมาเล่น Ghost Recon อีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
What the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone.